ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสิ่งที่ ยอดเยี่ยม4อย่าง สิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างที่หนึ่งก็คือ อาโลคยะปรมาลาภา ลาภ มีความไม่มีโรค เป็นอย่างยิ่ง ถ้าพระในทางพระพุทธศาสนา ได้วัตถุสิ่งของมา ท่านจะเรียกว่า เป็นลาภ แต่ว่าถ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็คือ มีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติมากมายนั่นเอง ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่มากมายหรือว่าลาภ มีมากมายเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเจ้าของ มีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้ามากๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ลาภหรือว่าทรัพย์สินเงินทองวัตถุสิ่งของจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง ก็คือ ทางลาภทางทรัพย์สินเงินทองก็จะอำนวยความสะดวกให้ มีความสุขได้นั่นเอง แต่ถ้ามีมากแล้วมีโรคเนี่ย มันก็ไม่มีความสุข ในประการที่สองก็คือสันตุถิง ปรมังธนัง ทรัพย์มีความสันโดษเป็น อย่างยิ่ง นี่คำว่าทรัพย์ก็คือทรัพย์สินเงินทองนั่นเอง ยิ่งมีมากเท่าไหร่ เจ้าของทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ก็มีแต่เรื่องกระวนกระวายมีแต่เรื่องทุกข์ เพราะกลัวจะหายกลัวจะถูกปล้นถูกจี้ ที่สุดนำมาถึงความเสียชีวิต ที่สุดแล้วทรัพย์จะมีมากเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าไม่มีเลยและมีความสันโดษ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ฉะนั้นก็ให้สังเกตได้ ผู้ที่มีทรัพย์มากๆก็จะ ทุกข์ใจ แต่ผู้ที่ไม่มีทรัพย์เลยและอยู่แบบสันโดษ อย่างเช่น พระ ออกไปธุดงค์ หรือว่าพระป่าที่ ไม่มี ทรัพย์สิ่งของอะไรอยู่เลย ก็จะมีความสุขมากกว่า ในประการที่สามก็คือ วิสาสาปรมา ญาตี ญาติมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง นั่นคำว่าญาติเนี่ย ถ้าไปมาหาสู่กันบ่อยๆก็มีความใกล้ชิด แต่ว่าถ้าปล่อยให้ห่างหายไปเลยไม่ติดต่อเลยเนี่ย อาการมีญาติก็ไม่มีประโยชน์อะไร สู้คนที่ไม่เป็นญาติแล้วไปมาหาสู่กันเป็นประจำ อันนั้นยังจะดีกว่า นั้นญาติ จะมีความคุ้นเคย เป็นเยี่ยมเป็นยอดอะไรเนี่ย มันก็ต้องไปมาหาสู่กันเป็นประจำนั่นเอง ในประการที่สี่นิพพานังปรมังสุขัง ความสุข มีนิพพานเป็นยอดเยี่ยม ความสุขทั้งหลายทั้งมวลที่เราแสวงหา ยิ่งแสวงหาเท่าไหร่ก็ ความสุขก็ไม่มีไม่เจอ มีแต่ความทุกข์เสียมากกว่า แต่การที่ ละกิเลสได้ หมดกิเลสได้ เข้าสู่นิพพานได้ ท่านจึงว่านั่นแหละเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม ในข้อที่ 4 นี้เป็นคำสั่งสอนสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาก็คือ มีวัตถุประสงค์ที่จะขนสัตว์ออกจากกองทุกข์นั่นเอง ยังญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ต้อง หมั่นเจริญสมาธิหมั่นเจริญจิตภาวนา เพื่อสั่งสมบุญกุศลตรงนี้ให้มากที่สุด เพื่อมรรคผลนิพพานเป็นคำสั่งสอนสูงสุดในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง อาตมาภาพนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องพินิจพิจารณา ในการประพฤติปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนาเจริญพร